กฎไวยากรณ์ที่ควรรู้นะครับผม ข้อที่ สิบเจ็ด ถ้าประโยคบอกเล่านะครับ ประธานเป็น he she it แล้วกริยาเป็น has นะครับนะ เมื่อเปลี่ยนเป็นประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธนะครับ ต้องนำ verb to do มาช่วยเช่นกันนะครับนะ และต้องเปลี่ยน has เป็น have ด้วยนะครับ ไม่สามารถเอา has ขึ้นหน้าเป็นประโยคคำถามได้นะครับนะ ตัวอย่างเช่น he has a pen นะครับ เขามีปากกาอยู่หนึ่งด้าม ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ ต้องเอา verb to do มาช่วยนะครับ เป็น he doesn't have a pen และนะครับนะ has ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น have นะครับ เพราะว่า has นั้นเนื่องจากว่ามาจาก have เติม s แต่กฎไวยากรณ์มีอยู่ว่าหลัง does นั้นตามด้วยกริยาช่องหนึ่งที่ไม่เติม s ดังนั้น have นะครับจึงเป็นช่องหนึ่งที่ไม่เติม s นะครับ หรือถ้าเป็นประโยคคำถามก็เหมือนกันนะครับนะ ต้องเป็น does he have a pen นะครับ เป็น does he has a pen ไม่ได้นะครับนะ เพราะ has เป็นกริยาที่ verb to have นะครับ have เติม s แล้วนั่นเองนะครับผม
นะครับ หน้าที่ สิบเจ็ด ของชั้นป สอง อาจจะเป็นการสอนเร็วนิดหนึ่งนะครับนะ เพราะว่านักเรียนป สอง นั้นบางคนยังอ่านหนังสือไม่ออกนะครับ ดังนั้นคุณครูก็จะเน้นเสมอว่าถ้าเกิดลูกคนไหนยังไม่เก่งนะครับ ยังอ่านไม่ออกเนี่ย หลังจากคุณครูไลฟ์สดจบนะครับ หรือตัดต่อลงช่องสีแดงแล้วนะครับนะให้หยุดคลิปนะครับนะครับ แล้วก็เปิดย้อนหลังนะครับ กลับไปย้อนหลังตั้งแต่ต้นฟังหลาย ๆ รอบก็จะเข้าใจเอง โอเคครับ หน้าที่ สิบเจ็ด นี้นะครับนะ ขึ้นบทสนทนาขึ้นมาเลย นั่นก็คือนกนะครับ ในเรื่องนี้นี่ชื่อว่าเพกซ์นะครับ นกตัวนี้พูดขึ้นมาว่า Whose hat is that? ตามอักษรวิ่งด้านบนนะครับนะการสอนของกระผมนั้นจะแปลให้ทุกคำศัพท์เลยนะครับ และทุกคำศัพท์ที่กระผมแปลนะครับนะกระผมจะเขียนคำแปลให้ด้วยนะครับ โดยใช้สไตล์ว่าแปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคนะครับ แล้วก็โขกด้วยหลักไวยากรณ์ ประโยคแรกนี้นะครับ whose แปลว่าของใคร จะต้องตามมาด้วยคำนามนะครับ hat แปลว่าหมวก whose hat ก็เลยแปลว่าหมวกของใคร แต่ต้องแปลตัวนี้ก่อนนะครับนะ T H A T that แปลว่านั่น นั่นนะครับนะใช้กับประโยคเอกพจน์ และก็สิ่งที่ถามนั้นสามารถมองเห็นแต่มือจับไม่ถึงนะครับ ก็เลยใช้คำว่า that ดังนั้นคำกริยาก็ต้องเป็นเอกพจน์นะครับ That is uh, whose hat is that ก็เลยแปลว่านั่นคือหมวกของใครนะครับ ลิงตัวนี้นะครับชื่อว่า Max นะครับนะ ชื่อเหมือนภรรยาคุณครูเลย นะครับ Max นะครับนะลิงตัวนี้ ก็เลยตอบว่า it's Sam's hat. It's นะครับย่อมาจาก it is นะครับซึ่งแปลว่ามันคือ ส่วน Sam's hat ตัวนี้นะครับนะไม่ได้ย่อมาจาก is ไม่ได้ย่อมาจาก has และไม่ได้ย่อมาจาก was นะครับ แต่มันเป็น apostrophe s apostrophe s แปลว่าอะไร apostrophe s แปลว่าคำที่แสดงความเป็นเจ้าของครับ เวลาแปลนะครับนะเราจะแปลจากนามคำหลังมาคำหน้า ก็เลยแปลว่า หมวกของแซมนะครับหมวกของแซม ดังนั้นเวลาแปลก็แปลว่ามันคือหมวกของแซมนะครับ จบเลย แปลตรงๆตามนั้นเลย ผ่านนะครับสองประโยคนี้ต่อไปมาดูอีกสองประโยคหนึ่ง Max นะครับก็เลยถามต่อนะครับนะว่า whose hat is this เหมือนเดิมนะครับอ๋อ whose hat whose hat is this นะครับต่างจาก whose hat is that นะครับนะเมื่อกี้ ดังนั้น this ตัวนี้นะครับนะ อ่านว่า this ดอเด็กก็ได้ แต่ฝรั่งออกเสียงมันทอทงนะครับ this whose hat is this this ตัวนี้แปลว่านี้นะครับ นี้ ลักษณะของการใช้นะครับ ก็ใช้กับประโยคเอกพจน์ แล้วก็มือจับไว้ได้นะครับนะมือจับถึงไม่ว่านะครับแต่ว่าสิ่งสิ่งของชิ้นนั้นต้องเป็นเอกพจน์นะครับ ต้องเป็นชิ้นเดียว ก็เลยแปลว่าสิ่งนี้นะครับคือหมวกของใคร หรือนี้นี้เฉยๆนะครับ นี้คือหมวกของใคร this แปลว่านี้ is แปลว่าคือ หรือเป็นก็ได้นะครับ whose hat หมวกของใคร Pex นะครับนะซึ่งเป็นชื่อของนกตัวนี้ก็เลยตอบว่า it's Sue's hat ก็เหมือนที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับ it ก็คือหมวก is แปลว่าเป็นหรือแปลว่าคือ it แปลว่ามันนะครับ แต่หมายถึงหมวก มันคือ Sue's hat ก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้คือ apostrophe s นะครับ เวลาแปลให้แปลว่าของ มันคือหมวกของซูครับ จบนะครับคุณครูไปเร็วเลยนะ ทีนี้มาดูคำสั่งนะครับ นักเรียนลูกๆต้องแปลคำสั่งให้ออกนะ ถึงแม้จะอยู่ป สอง ก็ตาม ให้จำนะครับนะอาจจะยากนิดหนึ่ง Look at นะครับ look เฉยๆ เป็นคำกริยาแปลว่าดู ถ้า look at นะครับ เป็นคำกริยาวลี กริยาวลีหมายความว่าอะไรก็หมายความว่าคำกริยาตามมาด้วยคำบุพบทครับ at เป็นคำบุพบท แปลว่าจ้องดู จ้องดู the picture ดูรูปภาพ talk ให้พูดให้คุยให้บอกนะครับ talk แปลว่าพูด แปลว่าคุย แปลว่าบอก about เกี่ยวกับ the color ก็คือสี of ของ the children's clothes ก็คล้ายกับเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้คือ apostrophe s แสดงความเป็นเจ้าของ clothes นะครับ แปลว่าเสื้อผ้าหลาย ๆ ชิ้นขึ้นไปเป็นพหูพจน์ ก็แปลมาจากหลังว่าเสื้อผ้าของเด็กๆ children children เป็นคำพหูพจน์นะครับนะคำนี้เป็นพหูพจน์ที่ไม่ได้ลงท้ายด้วย s ดังนั้นก็แปลว่าจงดูรูปภาพนะครับ แล้วก็ให้บอกเกี่ยวกับสีต่างๆของเสื้อผ้าของเด็กๆนะครับ นี่คือคำสั่ง ดังนั้นนักเรียนต้องแปลคำสั่งให้ได้นะครับ ถ้าแปลไม่ออกก็ฟังที่คุณครูแปลแล้วก็จำคำแปลเหล่านี้เอาไว้นะครับนะ นี่คือคำแปลตัวสีเหลือง มาดูคำพูดของแม็กซ์นะครับนะลูกศรชี้มาตรงนี้มาคุณครูเขียนคำแปลทับไว้นิดหนึ่งนะครับแม็กซ์ก็เลยพูดว่า Sue's hat is brown แปลว่าหมวกของซูสีน้ำตาล ทีนี้หลักไวยากรณ์ก็คือว่า เหมือนเมื่อกี้เนี่ยคุณครูแปลไปสามรอบ นั่นก็คือแปลคำนามตัวแรกนะครับ hat แปลว่าหมวก apostrophe s นะครับ แปลว่าของซูเป็นชื่อคน หมวกของซูนะครับ ส่วน brown เนี่ยแปลว่าสีน้ำตาล ทีนี้ is ไม่ต้องแปลนะครับ เพราะมีกฎไวยากรณ์อยู่ว่านะครับนะ brown เป็นคำคุณศัพท์นะครับ เป็นคำ adjective หรือคำวิเศษแล้วแต่จะเรียกนะครับนะคำคุณศัพท์นั้นจะใช้คู่กับ verb to be เท่านั้นนะครับ แล้ว verb to be ไม่ต้องแปล นี่คือสไตล์การสอนของครูนันนะครับ ดังนั้นประโยคนี้จึงแปลว่าหมวกของซูสีน้ำตาล จบเลย ไม่ต้องไปแปลว่าเป็นอยู่คือนะครับ is ตัวนี้ สไตล์แบบนี้นะครับนะครูนันสอน แล้วมาเพกซ์ก็พูดต่ออีกนะครับเพกซ์นะครับพูดว่า Sam's jeans are blue นะครับ แล้วเรามาแปลกันทีละคำศัพท์นะครับ Sam jean นะครับ jeans นะครับก็คือกางเกงยีนนั่นเอง และ jeans ตัวนี้นะครับนะ ต้องเติม s เพราะว่ากางเกงนั้นนะครับในศัพท์ภาษาอังกฤษเขาถือว่าเป็นคำพหูพจน์นะครับ กางเกงไม่ว่าจะเป็นกางเกงขายาวหรือกางเกงขาสั้นก็ตาม เป็นพหูพจน์ในตัวนะครับนะ ดังนั้น Sam's jean นะครับ ตัวนี้ก็ย่อมาจาก apostrophe s อีกเช่นเคย ก็แปลมาจากหลังว่ากางเกงยีนของแซม blue สีน้ำเงิน are ก็เหมือนกับที่อธิบาย is ตัวนี้ไปนะครับ เพราะ blue เป็นคำคุณศัพท์ คำคุณศัพท์ใช้คู่กับ verb to be เท่านั้น แล้ว verb to be ไม่ต้องแปล ในเมื่อ jeans นะครับเป็นพหูพจน์ ดังนั้นกริยาที่ใช้ก็ต้องเป็น are นะครับ ใช้เป็น is ไม่ได้นะครับนะ นี่กฎไวยากรณ์ตามนี้เลย ทีนี้มาดูคำสั่งนะครับ ตรงนี้คือคำสั่งนะครับนะ let practice ขีด s อีกแล้วนะครับนะ ขีด s นะครับ ส่วนมากแล้วจะย่อมาจาก is จะย่อมาจาก has จะย่อมาจาก was แล้วก็แสดงความเป็นเจ้าของ apostrophe s แต่ตัวนี้ไม่ใช่อีกนะครับนะที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย ตัวนี้ย่อมาจาก us ครับ us us แปลว่าพวกเราทั้งหลาย let แปลว่าอนุญาต แปลว่าปล่อยนั้น let us นะครับ แปลตรงๆ แปลว่าอนุญาตให้พวกเรามาฝึกซ้อมกันเถอะ practice แปลว่าฝึกซ้อมฝึกหัดนะครับ หรือจะแปลว่าพวกเรามาฝึกกันเถอะ แล้วเราจะคุ้นชินกันว่า let's go นะครับ พวกเราไปกันเถอะ หรือพวกพวกเราเริ่มกันเลย อะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นนักเรียนต้องทราบละเอียดให้ละเอียดนะครับนะว่า let ตัวนี้ย่อมาจาก let us นะครับนะ ไม่ใช่ is ไม่ใช่ was ไม่ใช่ has และไม่ใช่ apostrophe s นะครับ <coughs> ทีนี้นี่คือคำศัพท์ที่เขาจะให้เราฝึก คือ whose นะครับนะ ตามที่ตัวอย่างประโยคข้างบนตามด้วยคำนาม แล้วก็ตอบนะครับ ดังนั้นครูนันครูนันก็เลยนำมาเขียนให้ หก ประโยคนะครับ นั่นก็คือ whose shirt นะครับ ซึ่งเป็นเอกพจน์ is this ก็แปลว่านี้คือเสื้อเชิ้ตของใคร this นี้นะครับ เราเอามือจับไว้ได้ ในเมื่อเสื้อเชิ้ตเป็นเอกพจน์นะครับ ก็ใช้กับคำกริยาว่า is whose shirt is this who uh, this shirt is อันนี้คือคำตอบแล้วนะครับ เราตอบว่า this shirt is Mister Lee's แล้วก็ใส่ apostrophe s ได้นะครับ เสื้อเชิ้ตตัวนี้เป็นนะครับ is ตัวนี้เราเป็นเป็นของ Mister Lee หรือเราจะตอบว่า this is Mister Lee's shirt ก็ได้นะครับ นี้คือ this แปลว่านี้ is แปลว่าคือ เสื้อเชิ้ตของมิสเตอร์ลีหรือเราจะแทนค่าเสื้อเชิ้ตเป็น it ก็ได้นะครับนะตามตัวอย่างที่แปลมา it is Mister Lee's shirt มันคือเสื้อเชิ้ตของ มิสเตอร์ Lee ก็ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาดูประโยคพหูพจน์กันบ้าง Whose trousers นะครับกางเกงขายาว are these เหล่านี้ต้องใช้คำว่า these นะครับคำว่าเหล่านี้ในที่นี้นะครับ หมายถึงกางเกงขากางเกงขายาวตัวเดียวก็ได้นะครับนะ แต่ให้ใช้คำว่า these คุณครูก็เลยแปลว่า นี้นะครับคือกางเกงยีนของใคร ไม่ได้เหล่านี้นะครับ เพราะกางเกงยีนตัวเดียวนะครับนะ แต่เราต้องใช้พหูพจน์เหมือนที่คุณครูได้บอก เพราะกางเกงยีนถือว่า เพราะกางเกงขายาวตัวนี้ครับ ถือว่าเป็นพหูพจน์ในตัวนะครับ ก็เลยแปลว่านี้กางเกงขายาวตัวเดียวนี้นะครับนะ เป็นของใคร เราก็ตอบว่า these trousers are Sam's นะครับ สมมตินะครับว่ากางเกงขายาวตัวนี้นะครับ ความจริงแล้วตัวนี้เนี่ย ความจริงแล้วมันเป็นพหูพจน์นะครับนะ this ตัวนี้ใช้กับพหูพจน์ เป็นของแซม หรือ these are นะครับ นี้คือหรือเหล่านี้คือกางเกงขายาวของแซม หรือ they ก็ได้นะครับ they are Sam's trousers อย่างนั้นก็ได้นะครับ มันคือกางเกงขายาวของแซม โอเคไหมครับ นี่คือสไตล์การสอนของคุณครูอภินันท์นะครับ เป็นว่าจบหน้า สิบเจ็ด
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ